สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมท่านผู้ชมวันนี้เราก็เริ่มงานห้าโมงครับถึงที่บ้านเรียบร้อยครับผมเกือบเปียกครับพอดีก็ฝนตกก็ ค่อนข้างอาจจะ แรงครับท่านผู้ชม พอดีก็ผมขี่มา ตลอดทางครับว่าฝนอาจบางทีอาจจะตกแรงมากไม่ตกแรงมากครับผมก็ระยะประมาณสองกิโลครับพอดีก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็มาถ่ายบรรยากาศ ช่วงเย็นครับผมหลังฝนตก ครับวันนี้ก็ฝนตกแบบ ผมนึกว่าแต่ตกประมาณถึงสองทุ่มสามทุ่มครับว่า จะไปจับอึ่งครับต้องจับอึ่ง ก็ฝนก็อาจจะหยุดตกก่อนครับท่านผู้ชมครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปรับชมบรรยากาศเนาะ บายครับ
แล้วก็โหด
มาครับผมท่านผู้ชมไป ตอนนี้ก็ฝนก็ได้หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยครับ เสียงฟ้าร้องครับไปตกอยู่ที่อื่นครับตกแรงครับท่านผู้ชม ผมนึกว่าจะมันตกถึงทุ่มสองทุ่มครับพอได้จับอึ่ง ก็อาจจะหยุดตกแล้วครับ โอ้เย็นสบายมากเลยครับ ไปดูแม่เอาให้อาหารไก่ครับ ของใหม่นะ
ตายอยู่แล้ว
ตาย
โอ้ย ตายหรอกก็โคยิบตายหลายตัวเลย
อืม
เออก็เอาลงเป็นกัน ตัวก็ลงเลยนะเจ็บขาเลย
ดูครับท่านผู้ชม มืดมาอีกละ แต่ก็เพิ่งหยุดตกครับ แต่อากาศเย็นมากเลย พรุ่งนี้ก็เป็นวันแรงงานครับผมหยุดครับไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี นี่ใบอะไรใบโหระพานี่ไหม ใบอินตูนะ โอ้ครับอันนี้ใบหอมหอมนางรักครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปเดินดู เลาะบ้านก่อน ดูต้นต้นไม้ครับถูกถูกฝนครับ ดูเป็นเขียวเลย ฝนเพิ่งหยุดตกครับท่านผู้ชมอากาศเย็นมากเลยครับ
ลิ้นไหลพุทธ แล้ววางๆกระตัดนั่นนะมันสีลง
รอให้ฝนหยุดตกก่อนก็ไปตัด ฝั่งนี้ครับเพิ่งตัดอาทิตย์ที่แล้วครับผมฝนตกลงมาสองสามครั้งเลยก็หญ้าขึ้นดีมากเลยท่านผู้ชม แล้วก็ต้องเป็นต้นผักขมครับ นี่ก็มาอัปเดตช่วงเย็น นี่ก็แม่ปลูกมุงปลูกบอนครับ นะ นี่ครับรกนี่ละ ต้นผักขมอ่ะขึ้นดีครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดู ด้านล่างกว่าเดินไปดูด้านล่างดีกว่า ฝนตกมาก็อากาศเย็นครับเย็นสบายเลย พรุ่งนี้ว่าผมจะไปทางไหนครับผมไม่แน่ใจเลยครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งกล้องก่อน โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ตั้งกล้องเป็นที่ร้อยครับผมเดี๋ยวเราก็เดินดูครับ อันนี้ครับเขาก็เรียกว่าต้นผักขมครับเนี่ย เอาไว้ให้พวกหมูพวกอะไรครับเนี่ย ก็เอาไปสับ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 ก็ผสมใส่ใส่ลำครับ เอาไปให้หมูให้หมูครับ กินได้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยนี่ครับ กินได้ครับผมเอาไปพวก ต้มพวก ต้ม เสร็จก็เอาไปพวกจิ้มกับน้ำพริกครับเนี่ยน้ำพริกตาแดงครับท่านผู้ชม กินได้ครับผักขม เยอะมากเลยครับ เสียงนกเสียง เต็มเลย ครับ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเครื่อง มาตัดครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยังไม่มีเลยครับเนี่ยต้นผักขมท่านผู้ชมเนี่ย พอดีฝนตกมาก็ ขึ้นอย่างไวเลย เดี๋ยวเอาเครื่องมาตัดนะ ครับอากาศเย็นมากเลยครับ ก็ไปตกที่อื่น กดกินพวกอึ่งพวกอะไรครับผม มืดมาสักอย่างดีครับตกแค่แป๊บเดียว นึกว่าจะตกแรง ไป ขึ้นไวมากเลยครับ เดี๋ยวผมใช้ใบตัดแป๊บเดียวเลยครับ ตัดง่ายอยู่ครับเป็นต้นอ่อนๆครับ เกิดอย่างไวเลยครับผมเขาเรียกว่าผักขมครับ บางคนก็เอาเอาไปต้ม ต้ม กินได้ครับเนี่ยผักขม ดูเลยครับผมโอ้อยากขึ้นอย่างไวเลยครับ เพิ่งตัดมาเองอาทิตย์ที่แล้วเอง จะขึ้นไวขนาดนั้น ขึ้นอย่างไวเลยครับ ก็เหมือนเราไปตัด ใบมันออกครับเอาให้มันแตกขึ้นขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตั้งออกกันครับผมเดี๋ยวไปซื้อน้ำมัน มาตัด ดูครับตรงฟ้าเริ่มสว่างครับที่แรกมาแรกมืดดู ฝั่งนี้มืดครับท่านผู้ชม พอไปตกแถวนู้นลำทองหลางนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็เดินขึ้นดีกว่า แก้วมังกรครับเนี่ย ขึ้นไปนู่นบนยอด ต้นไม้ครับ ปีนี้ก็ไผ่อย่างงามเลย สวยเลย ดูครับ ปล่อยเนี่ยปล่อยเป็นธรรมชาติครับผมขี้เกียจถางครับมันรกครับถางยาก มันจะเป็นมอแบบชันมากเลยครับท่านผู้ชม เอาไว้นี่แหละดีสุดละไม่ต้องถาง เป็นธรรมชาติดี ชอบเนี่ยชอบแบบสงบสงบเสงี่ยมเนี่ยผม แต่ไม่วุ่นวายใครเนาะ ไปเราก็ เดินสำรวจต่อ โอ้ ครับมะละกอที่ปลูกไว้ขึ้นแล้วเนี่ย ไปตกที่อื่นเอ๊ะตกแรงเนาะ ตกได้พอได้น้ำเต็มมูลเต็มบ่อหน่อย สองปีสามปีสี่ปีน้ำเห็นเต็มบ่อสักทีครับท่านผู้ชม ครับลงมะขามนี่ ดอกยังงามครับผม เอืองยังไม่ได้กินเลยเนี่ยมะขามออกออกดอก เยอะแล้ว นี่ครับ กล้วยกล้วยไม้ครับ กับท่านผู้ชมลูกก็ไปซื้อซื้อของมาครับ ฝั่งนู้นครับโอ้มืดตึ๊บเลยท่านผู้ชม ไปตกที่อื่นตกแรงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาอัปเดต ช่วงเย็นๆครับพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะไปอัปเดตที่ไหนครับผมยังไม่รู้เลย ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมผมก็ทำคลิป แต่ไปไว้ดูเล่นเนาะไม่ไม่หวัง รายรายได้ครับผมก็ โอเคลงมือที่เราทำกันพอละเอาไว้ดูตอนที่เราแก่เนาะ คลิปหน้าจะมาสวีดัสสวัสดีครับผมบ๊ายบาย